ปัญหาของการกลั่นแกล้งกันในโรงเรียนถือเป็นปัญหาที่ใหญ่มาก และเป็นปัญหาสำคัญต่อสังคมของเรานะคะ ที่ยังคงแก้กันไม่ตก วันนี้นันยางจึงขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์ให้ปัญหานี้หมดไปค่ะ โดยการเปิดตัวแคมเปญเด็ด Bully No More ย่ำให้เต็มที่แต่ไม่ย่ำยีใคร รวมถึงในวันนี้นะคะ มีการเปิดเผยตลาดรวมของรองเท้านักเรียนอีกด้วย คอนเทนต์ในวันนี้น่าสนใจมากๆ ติดตามชมค่ะ
ผมจักนะครับจักรพลจันทวิมลครับกรรมการผู้จัดการบริษัทนันยางมาร์เก็ตติ้งจำกัดครับล่าสุดกรมสุขภาพจิตบอกว่าเราเนี่ยประเทศไทยมีปัญหาเป็นปัญหาบูลลี่นะติดอันดับ2ของโลกนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจเท่าไหร่มากกว่า 600,000 คนนักเรียนไทยที่โดนบูลลี่ต่อปีนะครับนันยางจริงๆในฐานะที่เราอยู่คู่กับนักเรียนไทยมายาวนานนะครับเราก็เล็งเห็นถึงปัญหาตามจังหวะเวลานะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยพอเราไปสำรวจ Insight นะครับของเด็กๆเราพบว่าความฝันอันสูงสุดของเขาเลยเขาต้องการให้ปัญหาบูลลี่หมดไปนะปัญหาบูลลี่ในโรงเรียนจริงๆเราสนใจปัญหานี้มานานแล้วแต่ว่าที่เราแสดงออกจริงๆเนี่ยมาประมาณสัก 2-3 ปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับเราก็มีแคมเปญต่างๆและคราวนี้เนี่ยถือโอกาสที่กำลังจะเปิดเทอมเราก็มาขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับเราประกาศจุดยืนว่าเราขอต่อต้านการบูลลี่ในโรงเรียนตลาดรองเท้านักเรียนมูลค่าประมาณสัก 5,000 ล้านบาทนะครับเราก็ไม่เติบโตมาประมาณสัก3ปีแล้วนะฮะในช่วงโควิดก็ปีนี้ก็คาดว่าน่าจะเติบโตกลับมาเติบโตได้ประมาณสัก 3-5% นะครับจากภาวะเศรษฐกิจในภาพรวมที่น่าจะดีขึ้นนะฮะในประเทศเรา
ค่ะ
มีนักท่องเที่ยวมาเยอะขึ้นนะครับแล้วก็รวมถึงผู้บริโภคที่เตรียมตัวที่จะ ซื้อของนะครับในช่วงเปิดเทอม
คุณผู้ชมสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญนี้ได้นะคะ โดยการนำรองเท้านันยางที่ไม่ใช้แล้ว หรือเป็นคู่เก่าของคุณผู้ชมนะคะนำมาแลกเป็นคู่ใหม่ได้ที่ซีคอนบางแคค่ะ ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 1 พฤษภาคมเลย และต้องบอกเลยนะคะคุณผู้ชมว่ากิมมิคพิเศษของรองเท้าที่จะนำมาแลกเนี่ยนี่ค่ะ ด้านในก็จะเป็นโลโก้ของแคมเปญนะคะ เขียนว่าบูลลี่ย่ำให้เต็มที่ค่ะ สามารถมาร่วมแคมเปญนี้ได้ที่ซีคอนบางแคเลยค่ะ และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจที่ Marketeer มอบให้กับคุณผู้ชมในวันนี้ ในครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปพูดคุยกับใคร หรือสร้างแรงบันดาลใจกันที่ใดอีก อย่าลืมติดตามพวกเรา Marketeer TV ค่ะ